อิทธินาคิน ภาคที่สาม นาคาอหังการ ตอน ผู้มาพร้อมเงาแสง ขุนเขาโดยรอบกปัญจิรามหาปราสาท บัดนี้ล้วนเต็มไปด้วยป้อมค่าย ของพลศึกภูตและอสุรจำนวนมาก จินจิยาเดินผ่านแนวกระโจม ที่เรียงรายไปทั่ว เพื่อขึ้นสู่กปัญจิรา ดูประหนึ่งว่าการศึกที่ผ่านมา ในมหานคราแห่งติรปาตี จะทำให้เกิดความตระหนก ตื่นตัวเป็นการใหญ่ จากนี้ไป สงครามอันยิ่งใหญ่ คงใกล้จะเริ่มขึ้นในไม่ช้า ตอนจินจิยาเข้ามาถึง โถงท้องพระโรงกลาง นางแลเห็น ศิรนาราจอมพูด ยังประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์อาสน์ กลางโถงกว้างเป็นดวงแสงขนาดใหญ่ ส่องสว่างเจิดจรัสไปทั่วห้อง รายรอบด้วย กลุ่มภูตชาญเวทอรการจำนวนห้าคน ยืนรายรอบดวงแสง สองตาเรืองแสงสีขาวสว่าง ภายในดวงแสง ปรากฏภาพของ จอมอัคคินาคาหนุ่มนามเตชิน เขากำลังบัญชาการรบอย่างเหี้ยมหาญ วงหน้าสง่าเข้ม รูปงามเกินกว่าที่จินจิยาจะห้ามใจได้ หัวใจนาง คล้ายจะหลอมละลายลงตรงหน้า ความสง่างามของเตชิน ได้ฉุดกระชากเอาวิญญาณนาง จากไปไกลแสนไกล นางพรายสาวจึงยืนตะลึงนิ่งงันกับที่ กระทั่งศิรนาราปลายเนตรมาเห็น ว่าอย่างไรจินจิยา เจ้ามีข่าวใดจะแจ้งต่อเราหรือ เสียงกังวานของศิรนารา ฉุดรั้งนางออกมา จากห้วงภวังค์ที่แสนวาบหวามดื่มด่ำนางรีบกลบเกลื่อนความรู้สึกในแววตา แล้วก้าวออกไปสุดกายลง ข้าน้อยได้ส่งคนออกไป พบร่องรอยของพวกมนุษย์ แยกเป็นกลุ่มย่อยสิบคน กระจายแทรกซึมเข้ามา ในภูตปรการ พวกนั้นใช้อาชาแปลงรูป แต่เจตนาทิ้งรอยกีบเท้าไว้ ให้พวกเราพบเห็น เชื่อว่าต้องเป็นเล่ห์กลลวงล่อ หลอกให้เราสับสนกับเส้นทางรุกล้ำ ดูท่าพวกมนุษย์ คงประสงค์ซ่อนพรางบางสิ่ง จินจิยาเอ่ยบอก แล้วเหล่านาคาเล่า ศิรนาราเอ่ยถามต่อ พวกข้าน้อย มิพบร่องรอยเหล่านาคาใด แต่สัชยาเชื่อว่าการศึกที่ติรปาตี เป็นการสร้างเหตุให้พวกนาคา แอบแฝงเข้าสู่แดนเราเช่นกัน จินจิยาเอ่ยตอบ วรินทร์เล่า ศิรนารานิ่งงันไปเนิ่นนาน ค่อยเอ่ยถามขึ้น นางไม่มั่นใจ วรินทร์มิได้อยู่ที่วิรุณปภา แต่นางยังกังวลว่าจะเป็นกลศึก ล่อให้พวกเราบุกจู่โจม ในบรรดากองทัพนาคา พลศึกของวรินทร์ มีความกล้าแข็งสุด จินจิยาเอ่ยตอบ จงสังหารพวกมนุษย์ให้หมด ด้วยเสน่ห์นางพรายของพวกเจ้า ส่วนเหล่านาคาให้เป็นเรื่องของข้า ศิรนารามีบัญชา จินจิยารีบค้อมศีรษะลงน้อมรับ แล้วลุกขึ้นก้าวถอยออกไป จากท้องพระโรง ก่อนจากนางยังอดมิได้ที่จะปลายตาไปมอง ภาพเตชินอีกครั้ง พลศึกพูดหมู่หนึ่ง ควบอาชาผ่านมา ยานพาหนะพวกสยาสิน ค่อยหลบเข้าข้างทาง พวกที่อยู่บนหลังคา ล้วนพากันแยกย้ายซุ่มซ่อน อยู่สองฟากข้าง พลศึกกลุ่มนั้นมีกว่ายี่สิบ เมื่อมาถึง จึงหยุดมองสยาสินและคนขับ พวกเจ้าจะเดินทางไปที่ใด พลศึกพูดผู้นำกลุ่มเอ่ยถามเสียงดัง ข้าน้อยเป็นชาวอโสธายี กำลังพาครอบครัวลี้ภัยไปยังที่อื่น เพราะเกรงว่าการศึกที่ติรปาตี จะคืบคลานมาถึง สยาสินเอ่ยตอบอย่างนอบน้อม แต่พลศึกพูดผู้นั้น คล้ายยังมิยอมเชื่อ ภายในเป็นผู้ใด จงเปิดให้ข้าดู พลศึกพูดผู้นั้นร้องสั่ง สยาสินจึงหันไปพยักหน้ากับคนขับ เขาเดินไปเปิดประตูออก สยาสินก้าวตามไป นันทิชาหัวใจเต้นรัว นางกับยารีล้วนก้มหน้านิ่ง อยู่ภายใต้ผ้าคลุมผืนหนา นางเป็นบุตรีของข้าน้อย และหญิงรับใช้ สยาสินบอกกล่าว พลศึกพูดผู้นั้น ขยับอาชาของตนเข้ามาใกล้ สยาสินปลายตามองตาม ให้พวกนางเงยหน้าขึ้น พลศึกผู้สั่งเสียงดัง ความจริงแล้ว ข้าน้อยมีความลับบางสิ่ง ต้องบอกต่อท่าน สยาสินกล่าว สีหน้าเขาแปรเปลี่ยนเป็นหวาดวิตก พลศึกพูดผู้นั้นคล้ายไม่สงสัย ปล่อยให้สยาสินเข้ามาหา มีอะไรรีบบอกมา พลศึกพูดผู้นั้นร้องถาม คือว่า พวกนางเป็น สยาสินกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา ทว่าแววตาของพลศึกพูดผู้นั้น พลันแตกซ่าน ร่างตกร่วงลงจากหลังอาชาที่นั่งอยู่ มีหยาดโลหิตไหลอาบ สยาสินดึงมือออก เป็นมีดสั้นคมวาวเล่มหนึ่ง พวกพลรบพูดพลันตื่นตัว ชักอาวุธตนออก แต่กลับปรากฏฝูงนาคาสีดำขลับ ทะยานจากราวป่า ตรงเข้ากลืนกิน ทั้งคนทั้งอาชาจนหมดสิ้น นันทิชากรีดร้องอย่างเสียขวัญ เมื่อเห็นเหตุแปรเปลี่ยนฉับพลัน ยารีก็คล้ายจะแตกตื่นไม่น้อย นางรีบดึงให้แม่หญิงของตน หลบสายตาไปทางอื่น แล้วพวกนาคาก็คืนกลับ เป็นร่างแปลงของเหล่าพูด ช่วยกันกลบเกลื่อนร่องรอยจนหมดจด สยาสินก้าวเข้าไปหาพวกนันทิชา อย่าตกใจไปเลยแม่หญิงน้อย พวกเราเป็นวงสายอสุรนาคา ได้รับบัญชานายเรา ให้คุ้มครองท่านไปยังจุดหมาย จะปล่อยให้ใครพบเห็น ร่องรอยมิได้ สยาสินกล่าว นันทิชายังดูหวาดหวั่นไม่หาย พวกท่านจะพาเรา ไปยังที่ใดกัน ข้าอยากกลับบ้านแล้ว โปรดเวทนาด้วยเถิด นันทิชาวิงวอนอย่างน่าสงสาร แววตาสยาสินดูสลดลง ข้าเสียใจแม่หญิง ท่านเป็นความหวังสุดท้าย ที่จะยุติมหาสงครามทั้งหมดนี้ โปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิด สยาสินพลันกล่าว แล้วทรุดกายลงกับพื้น พวกที่เหลือก็ล้วนกระทำตาม เหตุเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทำให้นันทิชา ถึงกลับตกตะลึงนิ่งงันไป นางหันไปมองยารี ให้พวกเขา ลุกขึ้นก่อนเถิดแม่หญิง ขืนอยู่กลางแจ้งเช่นนี้เนิ่นนานไป บัดเดี๋ยวพวกไพร่พลพูดมาพบเห็นอีก คงไม่ดีนัก ยารีให้สติ นันทิชาก็รีบหันกลับไป พวกท่านโปรดลุกขึ้น อย่าได้กระทำเช่นนี้เลย เอาเถิด เราจะไปพบนายเหนือพวกท่าน จะไม่ทำให้พวกท่านลำบากใจอีกต่อไป นันทิชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเปี่ยมความเข้าใจ สยาสินกับพวกก็พากันลุกขึ้น แม่หญิงเมตตานะ พวกเราจะเร่งรีบเดินทาง กุลติรอพวกเราอยู่ยังหมู่บ้านเบื้องหน้า พบกับเขาแล้ว แม่หญิงคงจะสบายใจขึ้น สยาสินตอบรับพร้อมรอยยิ้มใจดี แล้วทั้งหมดก็ออกเดินทางกันต่อ ไพร่พลมนุษย์ ชาวสสิกันทรากลุ่มหนึ่ง หยุดพักค้างแรมที่ชายพนาริมธารน้ำ พวกเขาก่อกองไฟขึ้น เพื่อให้ความอบอุ่นและหุงหาอาหาร อาชาของพวกเขาได้รับหญ้า และฟางแห้งที่ตเตรียมมา เพราะยากที่จะหาได้ จากดินแดนที่แสนทุรกันดาร ในมหาทวีปของเหล่าภูต แต่หากไม่นำอาชามาด้วย จะทำให้เดินทางได้ยากลำบาก ท่ามกลางผืนธรณีอันกว้างใหญ่ไพศาล พลรบส่วนใหญ่ ล้วนแยกย้ายไปหลับนอน มีเพียงสองคนอยู่เวรยาม พวกเขานั่งสนทนากัน อยู่คนละฟากข้างกองไฟที่ลุกโชน แล้วทั้งสอง พลันได้ยินเสียงเพลงขับกล่อม ที่แสนแผ่วเบา ชวนให้เคลิบเคลิ้มหลงไหล ระวัง มันเป็นเสียงเพลงภูตพราย อย่าหลงเพลินไป พลรบผู้หนึ่งได้สติ เขาเอ่ยขึ้นแล้วสะบัดหน้าหลายครั้ง ก่อนจะใช้มีด กรีดใส่แขนอีกข้างของตน ความเจ็บแปลบทำให้สติแจ่มใสขึ้น แต่สหายอีกคน คล้ายตกอยู่ในอำนาจสะกดแล้ว แววตาของเขาเลื่อนลอย ริมฝีปากประดับด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุข พลรบหลายคน ที่หลับอยู่ล้วนขยับลุกขึ้น พลรบผู้นั้นจึงลุกไป ใช้มีดสั้นกรีดแขนของเพื่อน ความเจ็บดึงให้สติเขาหวนคืนมา รีบสร้างกำแพงมนตราเร็วเข้า พลรบผู้นั้นร้องบอก ทั้งสองรีบหันไปร่ายเวทอันเร้นลับ ปรากฏเปลวแสงสว่างพราวขึ้นรายรอบ แต่พวกที่อยู่นอกเขตกำแพงมน ต่างกระตุกอย่างสุดฝืน ที่ทรวงอกค่อยปรากฏสายโลหิตไหลซึม แล้วแผ่ขยายเป็นแนวยาว ก่อนจะถูกแหวกออกเป็นช่องใหญ่ ทำให้อวัยวะภายในทะลักล้นออกมา ร่างนั้นล้มลง ก่อนปรากฏร่างแสงภูตพราย ที่ค่อยคืนกลับเป็นหญิงงามที่แสนยั่วยวน จินจิยาค่อยก้าวเดินออกมาจากความมืด ตอนนี้เหลือเพียงพลรบทั้งสอง ในกำแพงมนตรานั้น นางเดินลัดเลาะไปรอบๆพร้อมรอยยิ้มที่เย็นเยียบ นับว่าพวกเจ้า มีตบะสมาธิที่แก่กล้าไม่น้อย สามารถตั้งรับได้ทันท่วงที แต่น่าเสียดายกำแพงมนเพียงนี้ ยังมิอาจหยุดยั้งข้าได้ จินจิยากล่าว แล้วสลายร่างเข้าไปปรากฏที่ภายใน กำแพงมนสลายตัวทันที พลรบทั้งสองหันไป เสือกแทงอาวุธเข้าใส่ แต่ยังช้ากว่าจินจิยา มือของนางทะลวงเข้าไป ในทรวงอกของทั้งสองแล้ว ก่อนจะกระชากเอาหัวใจสดๆหลุดติดมือมา หยาดโลหิตทะลักล้นแดงฉาน เปื้อนมือและแขนของนาง จินจิยาค่อยโยนหัวใจทั้งสอง ให้แก่พวกของตน นานทีจะมีอาหารอันโอชะ มาสังเวยถึงที่ จงดื่มกินตามสะดวกเถิด จินจิยากล่าว พวกนางพรายก็คืนร่างเป็น หญิงชราที่แสนอัปลักษณ์ แย่งกันดื่มกินเลือดเนื้อและอวัยวะ จากซากร่างของเหล่าพลรบชาวมนุษย์ อย่างเอร็ดอร่อย จินจิยาเพียงเอามือ ที่เปื้อนเลือดไปเลียกิน ข้ายังมีสิ่งต้องทำ พวกเจ้าจงเก็บกวาดให้หมดจด จินจิยากล่าวแล้วสลายร่างจากไป เตชินค่อยรู้สึกตัวขึ้น เขาหันมองรอบตัว มันเป็นโพรงถ้ำใหญ่ที่แสนโอโถง ร่างของเขาเปลือยเปล่า นอนอยู่บนเตียงนุ่มที่กว้างขวาง มีภาชนะหลายใบตั้งเรียงราย อยู่ตามช่องเจาะที่ผนังถ้ำ พร้อมไอควันลอยอ้อยอิ่งออกมา ส่งกลิ่นหอมจางๆ อบอวลไปทั่วโถงถ้ำแห่งนั้น ไม่ช้าก็ปรากฏร่างนาคาสาวนางหนึ่ง ก้าวเดินเข้ามา นางอยู่ในอาภรณ์บางเบา ปิดบังเรือนกายน้อยชิ้น และดูวับแวมเร้นลับ ท่ามกลางเปลวระริก ของโคมไฟตามผนังถ้ำ นาคาสาวนางนั้น ค่อยก้าวออกมาจากเงาสลัว จนเตชินมองเห็นนางชัดตา ความงามของนาง ทำให้เขานิ่งตะลึงไปเนิ่นนาน เจ้าเป็นผู้ใดกัน แล้วเหตุใดข้า จึงมาอยู่ในสถานที่นี้ เตชินเอ่ยถาม นาคาสาวนางนั้น ค่อยขยับขึ้นมาบนเตียงนุ่ม นางคลานมาคล่อมร่างของเขาไว้ ทั้งใช้นิ้วชี้แตะริมฝีปากของเขาอย่างแผ่วเบา อย่าได้กล่าวมากความ เพลานี้มิเหมาะกับการสนทนา นาคาสาวนางนั้นกล่าว พร้อมรอยยิ้มยั่วยวน แล้วก้มลงจุมพิตที่ริมฝีปาก ของเตชินอย่างดูดดื่ม ความรู้สึกของเตชิน ถูกกระตุ้นเร่งเร้าขึ้น จนก้าวเข้าสู่อารมณ์สิเนหาอย่างแรงกล้า มันทำให้เขาหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่าง นาคาหนุ่มลุกขึ้นพลิกกลับ คว้าร่างนาคาสาวนั้นพลิกนอนหงายลง แล้วเริ่มฉีกกระชาก อาภรณ์ชิ้นน้อยของนางออก ก่อนจะดื่มด่ำกับเรือนร่างของนาง นาคาสาวสนองตอบ ร่างทั้งสองค่อยเปลี่ยนกลาย เป็นนาคาใหญ่ พัวพันรัดรึง ภายใต้อารมณ์แห่งรักที่แสนเร่าร้อน บัดเดี๋ยวคืนกลับเป็นร่างแปลงมนุษย์ บัดเดี๋ยวกลับกลายเป็นนาคา สลับสับเปลี่ยนไปตลอดเวลา กระทั่งอารมณ์รักทั้งสองพวยพุ่ง ขึ้นสู่ความสุขสุดยอดโดยพร้อมเพรียง เตชินสะดุ้งสุดตัวลุกขึ้น นั่งหอบหายใจอยู่บนเตียงของตน ที่แท้ทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน แม้จะเป็นฝันอันบรรเจิดเพลิดเพลิ้วไม่น้อย แต่เตชินยังไม่วายสงสัย มีสายลมเย็นโชยพัดเข้ามา พร้อมกลิ่นกายสาวเจือจาง ม่านผืนบางเบาพลิ้วสะบัดขึ้น เตชินค่อยหันไปมอง จินจิยายืนนิ่งที่ชานระเบียงภายนอก ไว้ข้าจะมาหาท่านใหม่ ยอดรักแห่งข้า นางกล่าวทั้งรอยยิ้มหยาดเยิ้ม แล้วค่อยลับหายไป พร้อมสายลมที่พรมโชย รถเทียมอาชาคู่ของพวกสยาสิน เคลื่อนเข้าสู่เขตหมู่บ้านที่แสนสงบเงียบ กุลติกับพวกอสุรนาคาอีกกลุ่มยืนรออยู่ สยาสินกับพวกพากันลงจากรถ แล้วแยกย้ายกันไป ปล่อยให้กุลติเป็นคนก้าวเข้าไป เปิดประตูให้นันทิชากับยารีก้าวเดินลงมา นันทิชาแย้มยิ้มด้วยความยินดีทันที เมื่อเห็นกุลติ เพราะนางคุ้นเคยกับนาคาเฒ่าผู้นี้มากกว่าใคร ยารีก้าวตาม นางหันมองดูสภาพหมู่บ้านโดยรอบ มีบ้านเรือนไม่มากนัก ส่วนใหญ่มีสภาพเก่าคร่ำคร่า แซมซ้อนด้วยแมกไม้รกคลึ้ม แม้เป็นเพียงเวลาบ่ายคล้อยใกล้เย็นย่ำ แต่ฟากฟ้ากลับเลือนสลัวหม่นมัวยิ่งนัก ได้ข่าวว่า มีเรื่องตื่นเต้นระหว่างทาง ต้องขออภัยแม่หญิงจริงๆที่ทำให้ต้องตกใจ กุลติเอ่ยทักขึ้น ใครว่าข้าตกใจ ขวัญข้ากระเจิงไปหมดเลยทีเดียว ว่าแต่ลุงท่านผู้เป็นปฐพีนาคา เหตุใดจึงมาอยู่ร่วม กับพวกเขาเหล่านี้ได้ นันทิชายอมรับ นางเอ่ยถามเสียงแผ่วเบาลง กุลติยิ้มตอบ เรื่องนี้บอกเล่าแล้วคงยืดยาว ไว้ข้าน้อยจะค่อยหาเวลา สนทนากับแม่หญิงอีกที ตอนนี้ขอเชิญแม่หญิงและแม่นางยารี ตามข้ามา คนที่รอพบพวกท่าน กำลังคอยอยู่ กุลติบอกกล่าว นันทิชาก็พยักหน้ายอมรับ แล้วทั้งสองนายบ่าว ก็พากันเดินตามกุลติไป สยาสินกับพวกยืนรออยู่ ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง นายท่านของพวกเรา รออยู่ที่ภายใน เชิญแม่หญิง สยาสินกล่าว แล้วก้าวหลบไปเปิดประตูให้ นันทิชาหันมามองกุลติ มิเป็นไรแม่หญิง พวกเราจะรออยู่ที่ภายนอกนี้ จนกว่าแม่หญิงจะกลับออกมา กุลติบอกกล่าว ยารีรีบเข้ามา คว้าข้อมือนันทิชาไว้ แต่ข้ามิยอมให้แม่หญิงของข้า เข้าไปเพียงลำพังเป็นแน่ ยารียืนกรานเสียงแข็ง สยาสินก็หันมองหน้ากับกุลติ ให้พวกนางเข้ามาเถิด มีเสียงทรงอำนาจ แต่เปี่ยมล้นด้วยความการุณ ของชายผู้หนึ่งดังบอกมา สยาสินจึงค้อมศีรษะรับอย่างนบนอบ ข้าน้อยน้อมรับบัญชา เชิญแม่หญิงทั้งสอง สยาสินกล่าว นันทิชาจึงจูงมือยารี ก้าวเดินเข้าไป สยาสินค่อยปิดประตูกลับเข้าที่ ภายในห้องกลับว่างเปล่า มิมีแม้เงาของผู้ใดปรากฏอยู่ แต่กลับมีบ่อน้ำใหญ่อยู่ที่พื้น คล้ายกับว่ากระท่อมหลังนี้ ได้สร้างคร่อมไว้บนบ่อน้ำนี้ นันทิชาหันมองหน้ากับยารีอีกครั้ง ทั้งสองมิกล้าเดินรุดหน้าต่อไป อย่าได้หวาดหวั่นเลย เราไม่ได้มีประสงค์ร้ายต่อแม่หญิงทั้งสอง เสียงเดิมดังบอกมา พร้อมระริ้วแสงที่ค่อยแผ่วพลิ้ว อยู่เหนือระลอกคลื่นในบ่อน้ำนั้น นันทิชากับยารี ก้าวถอยอย่างลืมตัวไปก้าวหนึ่ง ริ้วแสงนั้นค่อยรวมตัว เป็นเปลวแสงที่วาววับหลากสีสัน พลอยทำให้ทั่วทั้งกระท่อม สว่างไสวตามไป แม่หญิงคงกำลังสงสัย ว่าเราเป็นใคร อภัยที่ยังมิอาจบอกกล่าวในเพลานี้ เพราะมีเหตุอันเร่งรีบยิ่งกว่า และจำต้องอาศัยแม่หญิงน้อย ผู้เป็นความหวังที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียว เพื่อหยุดยั้งมหาสงคราม ที่กำลังลุกลามไปทั่ว อันตรวิยาโลกธาตุ เสียงนั้นบอกกล่าว คล้ายจะคาดเดาจิตใจ ของนันทิชาได้ ความงามที่แสนอ่อนโยนของริ้วแสง ทำให้ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงของหญิงสาว ค่อยผ่อนคลายลง เหตุใดหรือ จึงต้องเป็นข้า นันทิชาเอ่ยถาม ริ้วแสงเหนือบ่อ มีอาการพลิ้วสะบัดเล็กน้อย เพราะท่านเป็นเพียงผู้เดียว ที่จะทำให้ศิรนารา จอมอธิราชพูด ยินยอมหยุดยั้ง ความขัดแย้งทั้งสิ้น เสียงนั้นเอ่ยบอก นันทิชายิ่งฟังยิ่งงุนงง นางหันมามองหน้ายารี ที่คล้ายกำลังสับสนไม่น้อยเช่นกัน แล้วข้าต้องทำเช่นไร ท่านจะให้ข้าไปเจรจา กับจอมผู้ศิรนาราหรือ นันทิชาหันไปเอ่ยถามอย่างไร้เดียงสา ความงามอันบริสุทธิ์ของนาง ทำให้ริ้วแสงนั้นสั่นพลิ้ว พร้อมเสียงสวนเบาๆท่านจะได้พบกับ ศิรนาราอย่างแน่นอน แต่ยังมิใช่เพลานี้ จากนี้ไปการเดินทางของท่าน จะเริ่มต้นขึ้น สยาสินและกุลติ จะอยู่เป็นเพื่อนท่าน คอยพิทักษ์คุ้มครองมิห่างไปตลอดทาง ท่านต้องหาคนผู้หนึ่งให้พบก่อน การพบกับศิรนาราจึงจะเป็นผล เสียงนั้นเอ่ยตอบมาแล้วนิ่งเงียบไป ไม่ช้าบานประตูกระท่อม ก็ค่อยเลื่อนเปิดออก กุลติก้าวเข้ามา ให้แม่หญิงทั้งสอง ไปพักผ่อนสักคืน รุ่งอรุณค่อยออกเดินทาง เสียงในริ้วแสงบอกกล่าว กุลติค่อยค้อมศีรษะลง พวกเราจะดูแลแม่หญิงทั้งสองด้วยชีวิต กุลติยืนยัน ริ้วแสงนั้นสะบัดพลิ้วอีกครา อย่าห่วงกังวลไป สิทธิอำนาจแห่งคุณความดีทั้งหลาย จะรายล้อมปกป้อง รอบตัวแม่หญิงตลอดไป ริ้วแสงนั้นเอื้อนเอ่ยสั่งลา แล้วค่อยเลือนหายไป กุลติค่อยหันกลับมา เชิญแม่หญิงทั้งสอง สยาสินให้คนเตรียมอาหาร และที่พักไว้แล้ว กุลติกล่าว นันทิชาก็พยักหน้ารับ แล้วเดินจูงมือยารีก้าวออกไป จากกระท่อมหลังน้อยนั้น ตามด้วยกุลติ